สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
นี่ครับ
<laughs> มื้อนี้เสียนอันหูดำเพิ่นเอาหน่อไม้ค่ะพามารอหน่อไม้โคกเด้อพี่น้องหน่อไม้โคกอยู่เปียกค่ะถึงโคกบ้านสาวเฉิ่มนี่น้ำห้วย โคกแต่ว่ามีห้วยเพิ่นก็เลยมีหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะหน่อไม้ชนิดนี้จะมักออกอยู่น้ำห้วยเด้อค่ะแต่ก่อนก็หลายสมัยคนก็เริ่มถางออกเนาะค่ะเป็นหน่อไม้ที่ว่าแซ่บเด้อค่ะหน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ
สามน้อง
ไปพี่น้องไปรุ่นน้ำกันค่ะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะเห็นบ่ ไปครับครับโอ้โอ้พี่น้องเจองูออกมาพี่ครับ
อืม งูออกมาพี่กะ
งูไหมครับ
โชคดีเด้อ ลูกหลานมาหาอยู่หากินซื่อเด้อ บ่ได้มาลบลู่หยังโห
เป็นไหนเพิ่นบอกอยู่ออกมาพี่อย่าเข้าไปในเห็นว่าที่นั่นเนาะ
นี่พี่น้อง มันบอกว่าออกมาพี่ จะเข้าไปไหนเนี่ย
เข้าไปในบ่มีหน่อไม้อยู่นะ
อืม เนาะ
เพิ่นไล่ออกพี่ครับ
มันก็เลยไล่ออกมาพี่ค่ะมาพ่อนอนนั่งดีนี่ไง
พอดีแล้วมัน
อืม ยังขนลุกบ่เห็นเธอบอกฉันเบิ้งมันบ่
อืม
ไหลไปทางสดสำนักค่ะพี่น้อง ยังไงกระดอกกระเดือนเนาะเธอเนาะ
นี่
โอ้ยน้ำไหลเด้อค่ะเดี๋ยวได้พุดนึง
อืม
อืม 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 พี่น้องพุ่นนะ อ่อนๆขาวๆค่ะเอาอีกกันได้ค่ะ อืมเห็นบ่ พี่น้องดูพุ่นนะ อันนั้นก็บ่แม่นบ่นะ
แม่น
น่ะเห็นบ่
เต็มกว่า
พุ่นนะ อืมอันนี้หัวไปทางใดเธอหัวไปทางพี่พี่น้อง
อืมเอานี้กัน
โอ้ น้องกัน อืมพี่น้อง ตกงานเด้อ ยังเสียวภาษาอยู่เนี่ย อันนี้เก่าเลยเนี่ย
เอาเลยเถอะ
เพิ่นกลมเนี่ย หน้าขาวจั่วค่ะ นอนหนูกันนะ
นอนขาวๆ
หัวเป็นเดือดต้องมาพี่หรอมันออกต่อมันจะออกคักเนี่ยแบบนี้เนาะ อืม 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 โอ้ ไปนอนนั่งดิค่ะ อืมน้องมึงดูค่ะ นะ
อืม
อืม อืม ดูค่ะ
นี่พี่น้อง
อืม นี่จะมาใหม่เยอะนะงานละ อืม นอนนั่งดินโอ้
อ้อมกว่าแล้ว
อืมโอ้โหตั้งโฮโลอยู่ปุ่นอ่ะ
ครับ นี่พี่น้อง
งามงาม สอง
อืม
สามขาวจั๊ว นี่งามได้เลยค่ะสี่ห้าหกเจ็ด ก่อนนี่ไปค่ะ อืม
หน่อใหญ่พุ่นอ่ะ
เอาลืมเอาแหนงเลย
ก่อนนี้เหลือเฟือพี่น้อง
โอ้ยดูค่ะ
อืม
ปุ่นอ่ะ
ไปครับนี่ครับ
แหงกับยังอ่อนงาม
นี่งาม คู่เต็มกว่าเลยครับนี่ ถึง
เนี่ย
เต็มเลย ลองเต็มมือ อืม ครับ
จ้า
อืม
นี่ค่ะ
นอนหนึ่งนอนไหนครับนอนหนึ่ง
นอนไหนค่ะนอนไง ค่ะ
อืมทางพี่น้องนอนงามนอนใหญ่ บอกคิดว่ามันจะเกิดครับอยู่ข้างโคก
นี่พี่น้อง
ได้ครับนี่พี่น้องทำไมวะ
มันเกได้ค่ะนะเราก็ไม่ต้องเอาค่ะนี่
นี่นอนหนึ่ง นอนสูงครับนอนอะไรครับมันนี่ ก็จะเขาในปลากระหกครับ สายตาก็เบิ้งรอบๆไปน้ำ มันนอนลืมพี่น้องมานี่พูดอ่ะ
นี่ค่ะ
อืม นี่นอนนี่
อืม
อืมพี่น้อง
ขาวอ่อนๆค่ะ
ไปครับพี่น้องเมื่อทำไม
อืม
ตัดเอาเลยเถอะ
เฮ้ย งูลอกเสือกเธอเป็นยังบ้า
บอกมาเป็นอย่างหลักเสีย
ฉันย่าน
ตัดมาทำไมมันจะแนมเลย
นี่ค่ะพี่น้อง มีงูพร้อม งูลอกเสือกหน่อย
เราแวงไปเป็นครับ
ระแวงเด้เป็นพ่องูเห่าละย่าน พี่น้องเห็นอยู่บัดเหรอ
พอเห็นเพิ่นอยู่ไกลไทย
โอ้ ต้องมาถ่ายทางสันเนาะสันเนาะ
เพราะว่า
ตัวใหญ่ท่อพี่ละพี่น้องจ้ะท่อพี่ละงูเห่าน่ะตัวยาวๆยังไง
นี่ นี่นอนนี่ครับนอนที่สอง อืมยังไม่เห็นฟัน
อืม มันไม่อีหยังมันใหญ่กับเดือดแท้ โอ้
สองเป็นวันที่สามมันครับ โอ้ฝ่าเลยครับ
ปากกับมาพี่น้อง นี่ค่ะ
ฝ่าเลยนี่ไปอืมเดี๋ยว
พี่น้องมึงนำใหม่ค่ะ
อ๋อ
โอ้
นี่น้องงามพี่น้อง
มึงนำอีกแล้วค่ะ
นี่น้องงามครับผม อืมนอน
ต้องขุด ป่าทางนี้ อันนี้แหละ
อืมพี่น้อง
น้อง
ไปครับ
ต้องเอาไปดึงเอา
ไปครับนี่น้องงามอีกครับพี่น้อง
เบื้องซ้ายเบื้องขวาก่อน
อืม
อืม
นี่น้องหนึ่งพี่น้อง
นี่ค่ะ อืม
เดี๋ยวสองนอนนะครับโอ้พี่น้อง อืม เป็นน้องใหม่ครับ
นอกค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะไปสรุปผลงานเลยเป็นพี่น้อง
น้องมังกรเนี่ย
ดูพี่น้อง
อืม
อืม พูดนะ พูดนะพี่น้อง ไปค่ะผลอีกนอนนะ
นี่พี่น้อง
โอ้
สมมันไรพี่เนาะ
สมกับไรเพิ่งสีอีหลี ทางไหนประกล้าเข้าไปเด้อค่ะเพราะว่าเป็นโตง่ายอีหลีตำนี่นะพี่น้องเนี่ย ในหูดำไทยพี่น้องเห็นปะ
เมื่อฉันอยู่ไก่
แต่ว่าเห็นแวบๆอยู่ปะ
เห็นอยู่
คนแยงเขากัน ตัดเรียบร้อยแล้วอันนี้ งามปะพี่น้อง
พูดนะ
นี่ดูเนี่ยพุ่นนะ
ฝนก็สิมาบ่ฝนนะพี่น้อง
ฝนก็คึมขับคึมขับอยู่เนาะ ไล่ก้นไล่จี้เขาอยู่นี่แหละพุ่นนะ ไทยนี่พี่น้องเบิ่งให้เถอะไม่อยากให้พี่น้องเบิ่งไกลๆกันดิไม่อยากให้เบิ่งสาวเฉิ่มหรอกค่ะ ดูเนี่ยค่ะ
ฝนเนาะ
ขาวจั่ว อันนี้ก็ไม่ต้อง โอ้
ที่น้องงาม
ห่อนเอาแต่ว่า บดเด้อค่ะฝนสิตกพายุกับห้องบึ้มๆเยอะแต่ว่าอหย่างก็ อัน เอาหลาย อยู่ในป่าเนี่ยบ่สู ซุมื้อนี้สาวเฉิ่ม ปกติสาวเฉิ่มสิบ่ค่อย
อืม
ไอ้ จมให้พี่น้องได้ยินเด้อค่ะว่าเมื่อยหรือว่าหยังนะแต่ว่าอากาศมันพี่น้อง บ่อยากจะบอกเลยค่ะอากาศเนี่ยสุดๆอีหลีเด้
อยู่บ้านก็อยู่บ่เป็นเด้
อยู่บ้านก็อยู่บ่ได้ดอกจักจะเฮ็ดอีหยังเนาะเธอเนาะ บ่ให้ยุบไอ้ให้อยู่ลาๆนะจักจะให้เฮ็ด อีหยังบ่ล่ะสาวเฉิ่มก็ได้ โอ้
อืม
มาเธอมาเบิ่งใกล้ๆเถอะ เนี่ยมาเบิ่ง
สอน
ว่าสาวเฉิ่มเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ เอาบ้องเด้อค่ะนี่คือจังคือจังการเอา เอาหน่อไม้บ่ให้สิ้นเปลืองนี่ค่ะมันใส่งานได้ค่ะนี่เห็นปะ นี่พี่น้องอ่อนๆเด้อค่ะฝักหน่อไม้สมได้ อืม นะเห็นปะ
อืมฝ่ามาอีกแล้วครับพี่น้อง
พอดีเลย
ฝ่าฮ้อนครับฝ่าจะนำ
ข้าวหอมกันค่ะ
มันจะมาก่อน
ข้าเมื่อบ้าน ย่านฟ้าฝนตกอ่ะอันลัดกลางทาง น่ะ เนาะเธอเนาะ แล้วเธอ ยามแหลกบ่ได้จะไปคิดว่าหน่อไม้ไผ่ป่าจะออกเนาะเธอ น่ะพี่น้อง
งอไง พอไม่ต้องฮ้อนเถอะ
ต้องหอนนะ อ่ะหอนก็บ่หมดกับตา ไปฟานเอา ฟานนี้น้องไม่สม ดูพี่น้องนี่คนจะบ่หอนเนี่ยเนาะ เนาะเธอเนาะ โอ้
เตรียมตายัดนะ
บ่หมดอีกเด้อเธอ
สวน
อันสอน หวนเอาอะไร มาเด้อพี่น้องมาเอาน้ำใหม่น้ำกันค่ะมันมวน พาสุนี่เสริมกับสิไป ปอกเฮ็ดน้ำไม่สมแล้วก็สิเฮ็ดไว้ขายเนาะแกงขายเอาค่ะเพิ่นนอใหญ่ อืม คุณน่ะ พี่น้อง นอใหญ่ต้องแม่นน้องใหม่งามต้องไม่ออกไหม ฝนว่าสิตกแต่หัวเว้นๆสินะเนาะ
เบิด
ปลายแรงมาให้มันนั่นนี่หยังก็
เสา
เสาเนี่ยกับไข่
พุ่น
เดี๋ยวค่ะพักมือก็พี่น้อง
นี่พี่
ฝนสิตกค่ะเสามือแล้วก็หอนตัว แม่นบ่พี่น้องว่า นั่นออกแล้ว ตั้งตนเป็นเซียนเอง โอ้โหถึงกับตาละ
มาแล้วมั้ย เสียงล้มมาสิวะ
เสียงหลงแต่ย่าน โอ้ อืมอืม อืม พี่น้อง โอ้มาเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้อง อืม
เต็มตาครับสามก่อสี่ก่อ
เต็มก็ตาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มกับสิไว้สักนี่แหละเดี๋ยวค่ะพาพี่น้องมากะ สุดๆละมือเนี่ยเนาะเธอเนาะ
ฝนก็จะไล่ครับ
หาหน่อไม้ไผ่ปลาน้ำโคกเด้อค่ะมือนี่ค่ะพอดีสาวเฉิ่มบ่ได้ลงไปอันหน่อไม้กระสานเนาะค่ะก็เลยมาเอาหน่อไม้ง่ายค่ะออกอีหลีพี่น้องครั้งแรกของปีได้เนี่ยค่ะเพราะว่ายังไม่ได้พาไปเอาหน่อไม้ไผ่ปลาเลยมีแต่ไปโคกนั่นเนาะฝากกับมาละค่ะจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเอาไว้สนิทก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ